1 ไปยังอีกเขตเลือกตั้งหนึ่งนะคะ ภายในเทศบาลเดียวกัน ซึ่งทำให้บุคคลมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันน้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันที่เลือกตั้ง ให้บุคคลนั้นนะคะมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีค่ะ และเน้นย้ำค่ะสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้ อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อยู่นะคะ จึงขอให้ทุกๆท่าน อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยติดตัวมาด้วย แล้วก็สวมใส่อยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะคะ ก็จะมีจุดบริการในส่วนของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วย ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลเรื่องของสุขอนามัย แล้วก็พยายาม save ตนเองให้มากที่สุดด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะท่านสามารถแจ้งเบาะแสของการทุจริตการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งท่านใดที่แจ้งเข้ามาค่ะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลจำนวน 100,000 บาทค่ะ โดยติดต่อผ่านช่องทางสายด่วน 1444 ค่ะ และแน่นอนว่าอย่าเลือกคนที่ซื้อเสียง ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีโทษจำคุก 1-10 ปีค่ะ หรือปรับ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นระยะเวลา 20 ปี เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับการขยายระยะเวลาการชำระภาษีประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะสำหรับการประกาศแจ้งรายการที่ดินนะคะ เทศบาลเมืองบ้านสวนก็จะมีการประกาศตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา และจะประกาศราคาประเมินในเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ประกาศการประเมินภาษีในเดือนเมษายน 2564 และจะมีกำหนดช่วงระยะเวลาให้ทุกๆท่านนะคะมาชำระภาษีภายในเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ และตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของการผ่อนชำระภาษี ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 จะเป็นการแจ้งเตือนภาษีที่ค้างชำระค่ะ ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 ก็จะมีการแจ้งชื่อผู้ค้างชำระภาษีค่ะ และในเดือนมกราคม 2565 ก็จะมีการรายงานข้อมูลจัดเก็บภาษีค่ะท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนพัฒนารายได้เทศบาลเมืองบ้านสวนค่ะ โทร 0 3818 4555 ต่อ 2112 หรือ 2113 ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวการรับสมัครเด็กนักเรียนเพื่อเข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบ้านสวน ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ทางด้านของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบ้านสวนนั้น ได้เปิดรับสมัครเด็กนักเรียนโดยทำการคัดเลือกเข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบ้านสวน ประจำปีการศึกษา 2564 ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับสมัครดังต่อไปนี้นะคะ คุณสมบัติของผู้ที่มาสมัครค่ะ ต้องเป็นเด็กที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวน ระดับชั้นเตรียมอนุบาล เด็กที่สมัครนั้นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 2 ปี 6 เดือน ซึ่งต้องเป็นเด็กที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม 2561 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2561 นับถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 เด็กที่สมัครต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า